สุรศักดิน์นามสกุลเพิ่มผลนะครับจริงๆไม่ใช่ผลจังหวัดเลยผมมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารผมมาอยู่มืงเลยปี30ย้ายมาจากจังหวัดอุดอรมาเป็นอาจารย์ในฐานะครูกศนอาจารย์หนึ่งระดับสหลังจากเรียนจบปราโทแล้วก็มาที่เลย ชื่นชมจังหวัดเลยตรงที่ว่ามันมีความสงบความร่มเย็นไม่พลุกพล่านคนที่นี่เป็นคนจิตใจที่ดีงามผมก็เลยมาขออาศัยข้าวแดงแกงร้อนอยู่ที่นี่ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาเป็นคนพื้นบ้านเป็นลูกเปนนอกเป็นลูกครูเปนนอกชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่ผมโชคดีตรงที่ว่าผมมี ครอบครัวที่อบอุ่นเนาะอคุณพ่อคุณแม่อบรมสั่งสอนมาดีพ่อแม่บอกว่าถ้าเผืเ่อได้ขี่สร้างต่างหมเป็นพญยา,ย,าย่าสิลิ่มชาวหน้าผู้ขี้ควอย่อนกล้าก็เรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยคณะกรุศาสตร์สาขากา,ศา,ารศึกษานอกรุงเทั้งประยัตตีปริยัโทอง รับการที่อยู่ในมหาวิทยาลัย4ปี6ปีเนี่ยทำให้ผมได้รับการบ่มเพาะให้เห็นคุณค่าของคนที่ได้โอกาสกว่าเราก็จึงตั้งปณิธานและตั้งใจว่าถ้าเรามีโอกาสทำงานรับใช้บ้านเมืองแบบไหนก็แล้วแต่ก็จะตั้งใจทำงานเต็มที่งานผมเนี่ยเป็นงานการศึกษานอกโรงเรียนซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับ การให้โอกาสคนที่ไม่มีความรู้คนที่มีโอกาสทางการศึกษาน้อยๆให้มีโอกาสได้เรียนทางการศึกษาพื้นฐานเรื่องอาชีพเรื่องทักษะชีวิตต่างๆอันนี้คือหลักของกศน ผมเป็นคนผูกพันมากับชนบดนะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเมื่อก่อนผมไปไล่ไปนากับพ่อกับแม่เนี่ยผมจะเห็นความอุดมสมบูรณ์เห็นข้าวข้าวปลาอาหารพืชพันธุ์ทัญอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากด้วยความที่คนเนี่ยไม่ทํามาค้าขายแต่เขาทํามาหากินมันก็เลยไม่อดไม่อยาก การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การเอื้ออาทรเนี่ยมันมีให้กันในสังคมสมัยเดิมสูงภาพเหล่านี้มันติดตาพอผมมาทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกสนเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องแนวความคิดเรื่องของศาสตร์ของพ่อศาสตร์ของพระราชาโดยเฉพาะศาสตร์เรื่องหลักการชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจึงเป็นศาสตร์ที่คนรไทยควรนำพาใส่ หมออย่างยิ่งเลยผมจะคิดว่าถ้าเราทํากับใครไม่ได้เนี่ยเราก็มาปฏิบัติกับตัวเองเป็นมากเป็นผลเอาอกับครอบครัวเราซะก่อนดีไหมท่านเองที่ที่คิดครับเรื่องสวนผมนะครับ กับลูกพากันตั้งชื่อว่าสวนลุงทุยผมมีความฝันอย่างหนึ่งว่าผมอยากมีที่ดินสักแปลงหนึ่งเพราะในชีวิตนี้ผมไม่เคยมีมอโดกทรัพย์สินจากพ่อแม่มาเลยคือเราไม่เอาเราได้รับการศึกษามากกว่าใครๆราก็ฝันว่าอยากมีที่ดินสักแปลงหนึ่งซึ่งทำไรนาสวนผสมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงในหลวงเนี่ยบอกว่าให้เรา ปลูกพืชหลายๆอย่างอย่าปลูกพืชเชิงเดียวศาสตร์พระราชาเรื่องแรกเนี่ยก็คือศาสตร์เรื่องดินใช่ไหมครับในสวนผม13ไร่เนี่ยผมจะอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยตามศาสตร์ของพ่ออย่างเช่นการปลูกแฝกการปลูกใช้ปุ๋ยพืชสดการใช้ปุ๋ยหมักการบำรุงดินด้วยวิธีการต่างๆที่พ่อสอนเราโดยที่ไม่หลังแกดินเราเคารพพระแม่ธรณี เราจะไม่เอาเคมีเข้าไปใส่ดินอย่างเด็ดขาดศาสตร์ที่2ก็คือศาสตร์เรื่องน้ำองค์ท่านคิดเรื่องน้ำเรื่องการลักน้ำแก้มลิงอะไรต่างๆในแต่สวนผมเนี่ยก็อาจจะไม่จําลองสิ่งเหล่านี้เอามาใช้เท่าที่เราคิดว่าเอามาใช้จริงไม่ใช่มาแสดงนะครับว่าใช้ให้เกิดมากเกิดผลเป็นปทูปธรรมศาสตร์เรื่องป่าไม้ป่าสมอย่างประโยชน์สอย่างซึ่ง พระองค์ท่านบอกว่าไม้ใช้สอยไม้เชื้อเพลิงไม้ที่ใช้ในการาใช้พลังงานใช้สอยสิ่งก่อสร้างแม้กระทั่งไม้ที่เป็นสมุนไพรแล้วก็ควรจะมีไม้เหล่านี้ไว้ในสวนเราศาสตร์เรื่องของพลังงานพลังงานดวงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานแดดพลังงานจากชีวมวลพลังงานจากมูลสัตว์ และที่สําคัญศาสตร์อย่างหนึ่งที่ต้องเอามาใช้ในวิถีชีวิตประจําวันก็คือศาสตร์การดํารงชีวิตตามหลักปัจจัยาของเศรษฐกิจพอเพียงอะไรก็แล้วแต่ที่ทําด้วยเหตุด้วยผลที่ทําด้วยความพอประมาณการทําแล้วมีพูมิคุ้มกันแล้วเราเรียนรู้คู้ก,กับคุณธรรมตลอดเวลาเนี่ยต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันในการบริหารจัดการในการสร้างครอบครัวเราอย่างต่อเนื่อง ชช่วช่ววลลกานหจริงๆผมก็ไม่คิดว่าผมจะอายุสั้นนะผมก็คาดกะเนว่าพ่อแม่คุณพ่อผม83คุณแม่ผม89ผมก็ได้แปสับห้น่าจะได้ก็คิดกันลเล่นแต่ว่า พอมาถึงคราวที่มันหน้าสิวหน้าขวานจริงๆเนี่ยผมเจอมะเร็งโรคร้ายที่มันก็เป็นโรคร้ายจริงๆเนี่ยก็ทําให้ผมเอชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนะเนาะผมก็เลยคิดเรื่องของการตายมาศึกษาเรื่องการตายมันเป็นเรื่องธรรมดานี่หว่าผมก็พะวังไปสักพักหนึ่งนั่เองแต่พอตั้งสติได้ผมก็รู้ว่าผมต้องเตรียมตัวตายก่อนตายแล้วล่ะ เอาละตายพวกนี้วมนนี้ผมก็พร้อมนะครับวันที่ท่านดูผมในวันนี้ผมอาจจะเนอานู่ในลงศพก็ได้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยท่านพระท่านสอนให้เตรียมตัวก่อนตายให้ตายอย่างสงบสันติสง่างามถ้าจะตายทั้งทีผมก็อยากจะให้การตายของเราเนี่ยมันทําให้หลายๆคนได้ตื่นหลักคิดในการจัดงานของผมมีสามอย่างหนึ่งคือเรื่องราวของการเคารพ ในวิถีชีวิตของชุมชนจัดงานศพที่เลยก็ต้องเคารพในวิธีของคนเลยแต่เราก็ไม่ดําเนินการทุกอย่างเราจะไม่ทําในสิ่งที่เคยแต่เราซ้ำทำในสิ่งที่ควรเป็นแบบอย่างลาการที่2ก็คือเรื่องราวของการที่จะทําให้งานศพเป็นอุทาหรณ์สอนผู้คนนะครับแล้วก็ใครมางานศพเนี่ยขอ,อให้มีความสุขกลับไปที่3ก็คือเรื่องราวของการทําให้เราได้ สร้างนวัตก,กรรมทางสังคมที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆทางสังคมที่ดีเช่นรีดที่ใช้งานศพเนี่ยผมก็จะบอกกล่าวเพื่อนฝูงญาติพี่น้องว่าขอเป็นต้นไม้ได้ไหมครับต้นไม้แบบไหน,น,นก็ได้ต้องใช้สตางค์ซื้อก็ได้แต่ยังทิ้งปรีดไม่ได้เนี่ยแล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นต้นไม้ได้ไหมครับเพราะว่าหนึ่งศพตายหนึ่งคนเนี่ยไอ้ต้นไม้ร้อยต้น ถ้าตายสักสิบคนก็ได้พันต้นแล้วโลกบันคงเขียวกระจีอย่างน่าชื่นใจและที่สําคัญพันไม้ดีๆเนี่ยเราเอามาแลกเปลี่ยนแจกจ่ายกันงานนี้ได้ไหมใอรีดเนี่ยนะครับงานศพคุณแม่ผมที่อุบลเนี่ยผมได้ข้อคิดที่ดีตรงที่ว่าพระเนรไม่ได้เป็นพระระในการจัดการกับรีดที่มีอยู่หลายร้อยพวงท่านเจ้าอาวาสไปสวดพระอภิธรรมสวดไปท่านก็มอกต้นไม้ไป พอเสร็จงานสวดว,ว่าอตมาขอจองต้นนี่นะอะไรเงี้ยซึ่งปเป็นเรื่องที่น่าดีใจพอเสร็จงานศพปุ๊บเนี่ยมีรถปิกอัพของโรงเรียนของวัดของโรงพยาบาลหลายสิบคันมาจอดรอรับต้นไม้ไปปลูกมันเป็นภาพที่น่าชื่นใจเสร็จรับประทานก็ไปปลูกต้นไม้เป็นสริมงคลให้ครอบครัวนอกจากต้นไม้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับที่ไม่มีประโยชน์อย่างเช่นเป็นตีดยาสามัญประจําบ้าน ดีดนังสือดีๆดีดอะไรลีรลลอุปกรณ์กีฬาลีอุปกรณ์การเกษตรลีดพันุ์พืชพันุ์ข้าวดีๆพันข้าวเมืองเลยเนี่ยดีเยอะเอามาเป็นลีดได้ไหมครับแต่ว่าต้องมีสตอรี่ให้เขารู้หน่อยนะครับว่านี่ข้าวอะไรนี่ต้นไม้อะไรนี่คุณค่ายอย่างไรมันถึงจะทําให้คนอยากได้แล้วเรามีประโยชน์มากขึ้นเราถึงจะสวนกระแสที่เคยทําไว้ได้ของที่ลึกเนี่ย ก็อยากให้เป็นดีๆผมเตรียมไว้แล้วครับงานโฉบผมผมก็เตรียมพันุ์ไม้เมล็ดพันธุ์พืชที่ดีๆเอิร์นผมทํางานที่วัดยานศูนย์ฝึกอาชีพเกษตรกรรมวัดยานสังวรารามอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีเมล็ดพันธุ์ดีๆเยอะเลยนะครับเราอนุรักษ์และส่งเสริมพัฒนาไว้เมล็ดพันธุ์พวกนี้ขยายพันธุ์ได้นะครับซึ่งก็สอนคนเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารทุกวันนี้เราซื้อเมล็ดพันธุ์จากการค้า ซึ่งเอาไปขยายพันธุ์ไม่ได้นะเขาทำ GMO เขาทำหมันมันไว้เพราะเขาต้องการขายตลอดเป็นการผูกขาดทางการค้าซึ่งหน้าอเนกอนาถมากก็ทุกอย่างก็อยากจะให้มันสร้างสรรค์สังคมให้คนได้ข้อคิดนะครับให้เรารู้สึกมีสติตายอย่างสงบสันติสงา่างามและตายแบบไม่ต้องกังวลทั้งสิผมก็คิดว่าผม ไม่้องมงอะไรแล้วนะครับ